เชิญต้นกล้ากับรุจขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงหน่อยครับอุ้ยเปิดตัวแบบนุ่มนวล
นุ่มมากเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
เอนเอน entertain หน่อยครับ entertain หน่อย
หล่อจังเลยอ่ะพี่
เฮ้ย อะไรนะกองเชียร์บอกน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
มองตลอดเลยดีกว่าโอเคนะครับ อยู่กับ Mr. Fight on Tour ครั้งที่ 8 นะครับผม จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ขอบคุณสถานที่บิ๊กซีพิษณุโลกนะครับ ด้านขวามือชื่ออะไรครับ ต้นกล้าครับ ไม่ใช่ต้นงิ้ว
ต้นกล้าไม่ใช่ต้นงิ้ว
แต่เราชอบมีของมีมุก
อ่า
เฮ้ยโอเค ขอเสียงกองเชียร์ต้นกล้าหน่อยฮะ
เว้ย
โอเคนะครับผมว่าด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่อรุจครับ ชื่อรุจครับ
ชื่อรถมีฉายาไหมฮะ
ไม่มีครับแต่อยากปีนต้นงิ้ว
เอ้ยยังมีต้นงิ้ว
เออเอาว่ะ แก้เกมว่ะ
ใครขยับเป็นเกย์ไม่ถามก่อนเลยอ้าวโอเคนะครับผมกติกามวยสากลไม่สอบไม่สอบไม่แต่มีน้ำใจนักกีฬาเพื่อนล้มไปซ้ำไม่ต่อยได้ถอยไม่หันหลังนะครับผมหน้าฟังกรรมการมีน้ำใจนักกีฬาเข้ามุมครับผม
อันนี้ซ้อมมากี่วันคำพูดเนี่ย
ตอนนี้แหละ
ไม่ได้มาโอเคครับผมอ่ะเตรียมเข้ามุมฮะ
สิบสิบ
มากูมาดูดิ
แยกไม่ออกใครเป็นใครแล้ววะแต่งตัวก็เหมือนกัน
รับไมค์หน่อยสิ ไปไหนมา
มาครับคู่นี้มวยคู่แฝดครับ
ฮะแปดอะไร
คนนี้มันคนก็ต้นงิ้วอีกคนก็จะเป็น
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยแม่งเอาจริงว่ะ
เปิดแรงเปิดแรงไอ้เมียต้นงิ้วเหรอ
แม่งเอาจริงว่ะ สาวๆขอเสียงเชียร์หน่อยนะ
เขามีเล่นด้วย
มึงมาดิมึงต่อยกูดิ
เฮ้ยให้กูเห็นมึงหมดนายหนุ่ม
มึงต่อยกูดิมึงต่อยกูดิมึงต่อยกูมึงไม่ต่อยเดี๋ยวกูตบนะ
เฮ้ย
โอ้ย
ผัดกันล่วงผัดกันล่วง
หมัดนี้
อย่าเล่นเยอะ
หมัดนี้มึงตบกู
พี่หมายเลยยกนี้แปดต่อสิบเลยโดนนับ
โอ้โหล่วงเลยฮะ
ก็ได้นับคืนแหละ
อันนี้เขาเรียกว่าล่วงกลางอากาศไหม
เออ
มาสองคู่อ่ะ
โอ้ กูก็ไม่กลัวมึงหรอก
ปล่อยให้สุด ปล่อยให้สุดสู้กันได้
ไป
เออ ปล่อยให้สุด
ปิ๊บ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 โอ้ย
ใส่ทั้งไหลทิ้งทั้งไหลไอ้
นี่ออกสองหมัดได้สองนับ
โอ้โหแน่นอนจริงๆของแท้
ของแท้ ของแท้มันแม่นว่ะ
วะ มึงอย่าซีเลนด้วย
เดี๋ยวนับไม่เลยไม่ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีบอกเอ้ย
เกือบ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 
มาดิมาดิ
มาดิ
มึงก็ต่อยกูดิ
มาดิ
มาดิ
ยังไหว ยังไหว
ไหวมาดิก็ได้ขอได้วะ
ขอ
ขอได้ปะวะ
ตังค์ยากเดี๋ยวพอ
ขอให้หมัดได้ปะวะแป๊บหนึ่งพี่ไปกูอยากกินเลือดวะ
ยอย่าโมโห เออ อย่าโมโห
มาหอแล้วนะ
ไม่ใช่คนละเรื่อง เอาเรื่องใส่กันให้สุดไม่มีอะไรเหมาะสม
เออ
ยังอีกยังอีก
อุ้ย
นี่มึงยังนะใช่ไหม
มาดิมึงมามามาดิมาดิมาดิ
มา สุดท้าย
ขอให้วนหนึ่งรอบ
ได้เปล่าวะ
ยาน
ต่อยหมัดได้เปล่าวะเอ้ยบล็อกดิบล็อกต่อยแม่งเลย ไม่ต่อยไม่ต่อยไม่ยอมนะลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่มึงจับกูเหรอหมดแล้วเหรอ ไม่หมดเว้ยไม่หมดเว้ยยังอยู่เว้ยเอาอีกเอาอีก พี่บอกให้ผมเอาอีก พี่ไม่ถามว่าผมไหวหรือเปล่าเออ
สามสิบวิสุดท้าย
เหมือนจะมีคนช็อต
สามสิบวิครับผม
เหลืออีกสามสิบวิไหวไหม ไปสุดไหม
มาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตยืนให้ครบครับผม
อ่ากูเอาเออ ulti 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 mana skill mana หมดเปล่า เออ ulti ulti ที่เลี้ยงบอก
แปดเจ็ดเอาเร็วเร็วเร็วยังยังไม่หมดยังไม่หมดเร็วเร็วปิดปิด
ห้า สี่ สาม
เร็วสองหนึ่ง
โอ้ย สุดยอดครับกูครับผม
แต่กลับด้วยกันเลย แต่งตัวก็เหมือนกัน
มาครับ มึงไปปีนต้นงิ้วกันทั้งคู่เลยนะพากันไปปีนต้นงิ้ว